สวัสดีค่ะ ต่อไปเลยนะคะ ต่อกันที่ชาวราศีมิถุน ธาตุลมค่ะ ยังเหลืออีกหนึ่งราศีนะคะ ส่องคนรักเก่าของชาวราศีมิถุนธาตุลมนะคะ ขอบคุณที่ติดตามอาจารย์ยุ้ยนะคะ เป็นกำลังใจกันเสมอนะคะ ขอบคุณทั้งการกดไลค์กดแชร์ค่ะ เป็นกำลังใจนะคะ มีสุขภาพ กายจิตเข้มแข็งแข็งแรงนะคะ หมั่นเพียรออกกำลังกายและถือศีลสวดมนต์ภาวนาให้จิตเข้มแข็ง เช่นกันนะคะลองทำดูคนทำได้ค่ะ มีความสุขทุกวันค่ะ ราศีมิถุนธาตุลมนะคะส่องคนรักเก่าค่ะ ก่อนจะไปส่อง คนรักเก่านะ มาส่องกายจิตของตนเองก่อนนะคะ ชาวราศี มิถุนธาตุลมนะคะ จากที่ขึ้นสู่สูงร่วง ลงสู่สามัญนะ เกี่ยวข้องกับการเงินที่มันติดขัดนะคะ แต่ก็ไม่ต้องห่วงกังวลนะคะ การที่มีบุญเก่าก็ได้คู่เป็น คนไกลนะ มีครอบครัวนะคะ ตนเองการที่มีครอบครัวนะ ดีแล้วค่ะ การแต่งงาน การมีคู่ คู่นั้นก็คือคนไกลนะ ได้มาสนับสนุนอุปถัมภ์ให้การงานอาชีพณหลักแหล่งที่ทำกินจากที่อยู่สูงร่วงลงมาสู่สามัญชนนะ เป็นไปตามชีวิตนะในช่วงโควิดนี่นะ มันก็โกลาหลวุ่นวายจากที่ บ้านช่องโรงแรมนี้เต็มไปด้วยผู้คนล้นหลามนะ ตอนนี้ก็ ติดขัดเหลือเพียงการ ที่ต้อง เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนะ สถานการณ์เปลี่ยนไปเราก็ต้องเปลี่ยนตามนะ เพื่อความอยู่รอดนะ การเงินแม้จะติดขัดก็ การมีคู่แล้วก็เป็นคู่จากคนอยู่หนทางไกล ได้คู่เป็น ผู้ นิ่งเฉยนะไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาแต่ก็มาสนับสนุน ให้ชีวิต ได้ มีความสุขสะดวกสบายอยู่เฉยๆนั่งนิ่งเฉยๆก็มีคนรัก มาทำให้ชีวิตสุขสะดวกสบายนะยังมีบุญเก่าค่ะมีสิ่งแลกเปลี่ยนให้กับคนไกล ได้คู่ที่ ให้ความมั่นคง กับชีวิตนะ ได้เป็นคุณหญิงคุณนายคุณชายมีชีวิตเรื่อยๆไม่ต้องรีบร้อนก็ไปพบกับ ชีวิตที่มีการเงินมากมายนะโชคดีที่สุดแล้วค่ะก็ได้คู่ที่เป็นเศรษฐีนะ มีการเงิน จับจ่ายไม่ต้องไปกังวลกับเรื่องราวของธุรกิจที่ นิ่งเกิดความเงียบฉี่เลยนะ ไปส่องคนรักเก่าของชาวราศีมิถุนนะคะ ชีวิตได้เริ่มต้นใหม่นะคะติดต่อค้าขายนี่กำลังคิด เริ่มคิดอะไรแล้วก็ อยู่ในช่วงพักผ่อนอยู่นะถ้าจะลงมือทำก็ มีความสุขสะดวกสบายดีอยู่แล้วนะ ก็สองคนรักเก่าคนนั้นก็คือเจ้าหนี้นะเนี่ย เจ้าหนี้ลูกหนี้เก่าค่ะดูสิคะ ชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างกับ คนรักเก่าค่ะคนรักเก่าก็คือคน พ่อม่ายแม่ม่ายนะหน้าตาเครียดหน่อยเป็นคนไกลเป็นคนจิตใจ ขี้โมโหฉุนเฉียวง่ายนะเจ้าอารมณ์ คนเจ้าอารมณ์มาเจอกันนี่คงไม่รอดหรอกนะ คนเจ้าอารมณ์นะเป็นคนขี้หงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายเอาแต่ใจนะเป็นคนทางไกลค่ะ นี่แล้วก็เป็นชาวส่องนะส่องจนตาเจ็บเลยค่ะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเป็นคนคิดเครียดมากในเรื่องการมีคู่นะต่อให้คิดเครียดยังไงก็มีกิ๊กแหละนะกิ๊กนั้นก็คือ นำมาซึ่งการโชคดี มาสนับสนุนหาการเงินรายได้นะยังมีบุญเก่าค่ะ ได้คู่ที่มาสนับสนุนการเงินรายได้ให้มีความ มั่นคงนะมาเป็นกองเชียร์แม้จะไม่ถูกใจไม่พอใจนะเพราะว่า ปรารถนาคนที่เลิศเลอ perfect อยู่บนโลกใบนี้ก็คือนะ คนรักเก่านี่เขาก็รักเด็กนะเด็กนั้นก็คือคนที่ไม่ได้ร่วมใช้ชีวิตกันนะ เป็นคนที่เชี่ยวชาญแคล่วคล่องว่องไวเป็นคนที่ฝึกฝนใฝ่รู้เรียนรู้ไม่สิ้นสุดนะคนใจร้อนนะบริวารที่เข้าไปถูกใจนะไม่ได้ร่วมใช้ชีวิตกันเพราะว่าเป็นผล บุญกรรมเวรกรรมภพชาตินะไม่มีใครเข้าไปยุ่งเกี่ยวได้นะเพราะว่าเป็นกรรมใดใครก่อนะ กรรมนั้นก็ต้องชดใช้กันไป ไม่มีใครช่วยใครได้เป็นเจ้ากรรมนายเวรกันก็อโหสิกรรมต่อกันนะต่างฝ่ายนี้ก็ต่างมี กรรมที่ชดใช้นะอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้คู่คนไกลมาสนับสนุนการเงินอีกฝ่ายนี้ก็มีคู่ เป็นกิ๊กนะมาสนับสนุนแม้จะไม่ถูกใจก็ต้อง ยอมรับนะ อโหสิกรรมให้แก่กันนะคะกับการที่ไม่ได้ร่วมใช้ชีวิตกันไม่มีอะไรบังเอิญค่ะเกิดขึ้นเป็นเหตุ ผลของกรรม สัมพันธ์บุญไม่สัมพันธ์กันนะคะ เกิดมาเพื่อการมีคู่นะเขาจัดสรรไว้แล้วนะทางนี้ก็มีคู่คนไกลเป็นเศรษฐีอีกฝ่ายก็มีคู่ ที่หน้าตาเครียดหน่อยนะมาสนับสนุนแล้วก็จัดสรรไว้แล้วค่ะกรรมจัดสรรไว้แล้วค่ะ คนรักเก่าของชาวมิถุนธาตุลมนี่ก็ มีคู่ของเขานะไม่เกี่ยว ต่างฝ่ายก็มีคู่ของกันและกันไปแล้วนะมี บุญเก่านะที่ได้ มีคู่ ที่มาอยู่เคียงข้าง อันนี้ได้คู่เป็น คนที่เชี่ยวชาญชำนาญนะ ก็ยังหลงเหลือไว้เพียงการได้พบคู่ทางออนไลน์ค่ะคู่คนเก่าค่ะ คู่คนเก่านั้นถ้ามาร่วมใช้ชีวิตกันก็การเงินฝืดติดเคืองติดขัดนะ โชคดีแล้วสบายได้คู่เป็นเศรษฐี อีกฝ่ายนึงนี่ก็ได้คู่หน้าตาเครียดหน่อยเป็นคนไกลไม่ถูกใจไม่พอใจนะการเงินยังต้องร่วมด้วยช่วยกันหา ก็เป็นเพราะ เขาจัดสรรไว้แล้วนะคะสิ้นสุดการรอคอยนะ ได้คู่ที่ เป็นคู่ที่ จากอดีตชาตินะตามมา ตามวันเวลาค่ะ มิฉะนี้เป็นไปไม่ได้นะคะ ต่างแต่ละฝ่ายนี้ก็มีคู่แล้วค่ะ Mission เป็นไปไม่ได้นะได้แต่รักและคิดถึงนะวิตกกังวลคิดเครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับนะโดยเฉพาะวันฟูลมูนพระจันทร์เต็มดวงนี่นะจะคิดถึงมากนะ คิดถึงวันเก่าๆคิดถึงคนรักเก่าที่ผูกพันกันที่พลัดพรากห่างไกลกันไปแล้วหวังไว้ว่าจะมาร่วมการงานร่วมลงทุนกิจการร่วมกันเป็นพ่อแม่เป็นครอบครัวเดียวกันแต่ก็ผิดหวังนะ เป็นสิ่งเก่าๆ ที่ จบสิ้นไปแล้วนะก็ไปเริ่มต้นใหม่ก่อนมีคู่นั้นก็ ไปเจอคู่ที่ผ่านการหย่าร้างมาแล้วนี่ก็กำลังมีบุตรอุ้มท้องตั้งครรภ์ด้วยกันนะ ได้พบคู่ที่มีเกียรติและศักดิ์ศรีนะนำการเงินนำแก้วแหวนเงินทองมาให้นะโชคดีแล้วค่ะได้คู่ที่รักจริงหวังแต่งนะก็ได้แต่งงานตามประเพณีมีครอบครัวมี ความมั่นคงกับคนที่มาสนับสนุนทั้งการงานทั้งหลักแหล่งที่ทำกินที่อยู่อาศัยบ้านเรือนความมั่นคงขององค์กรห้างร้านห้างหุ้นส่วนนี้มั่นคงนะได้คู่นำการเงินรายได้มาให้นะเพราะว่าตนเองนั้นในเรื่องหลักแหล่งที่ทำกินนั้นต้องหมั่นเพียรถือศีลสวดมนต์ภาวนานะ กรวดน้ำอุทิศบุญกุศลนะเจ้าที่แรงนะคะเนี่ยถ้าจะติดต่อค้าขายใกล้ไกลอันนี้ต้อง ให้เจ้าที่เจ้าทางได้กินอยู่ใช้ด้วยนะ ปัดเป่าในสิ่งที่เร้นลับนะถ้าไม่เคยทำก็ลองทำด้วยนะคะเพื่อการลงทุนมั่นคงต่อไปค่ะ จะพึ่งพาแต่คนรักฝ่ายเดียวไม่ได้นะคะมีสิ่งเร้นลับ เป็นความเชื่อนะคะ อาจารย์ยุ้ยแนะนำนะอ่านตามไพ่ค่ะ เพื่อการติดต่อค้าขาย เริ่มต้นนะใหม่ได้เสมอนะเพื่อการเงินการลงทุนรายได้นะการลงทุนใหม่นี้จะเกิดความมั่นคงมากยิ่งขึ้นค่ะกับสิ่งที่โกลาหลวุ่นวายสูงร่วงลงมาสู่ พื้นนี้ก็เจ้าที่แรงนะคะปัดเป่าสิ่งที่เรามองไม่เห็น ก็ โดยเฉพาะวันพระนะ วันพระจันทร์เต็มดวงนะ ท่านจะมาขอ บุญกุศลนะสวดมนต์แผ่เมตตากรวดน้ำอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้าที่เจ้าทางด้วยนะ เพื่อความ มั่นคงของ องค์กรที่อยู่อาศัยกับชีวิตรักด้วยนะคะ คำแนะนำนะคะ บุญบารมีไม่มีใครจะมาช่วยเจ้านะ มันเพียรถือศีลสวดมนต์ภาวนานะ เพื่อความมั่นคงเก่งบวกเฮงก็จริง แต่ก็ต้องพึ่งสิ่งที่เรามองไม่เห็นท่านคอยผลักดันช่วยเหลือ เช่นกันนะ มี สิ่งที่เราต้องศึกษาเรียนรู้นะ ชีวิตเราอยู่ บนโลกใบนี้ไม่ได้อยู่ เฉพาะมนุษย์เนาะยังมีสิ่งที่เรามองไม่เห็น อยู่รอบตัวเราคำแนะนำก็การเงินมั่นคงเป็นเศรษฐีก็ได้พบคู่ มารักจริงหวังแต่งนะก็จะรุ่งเรืองสดใส The Sun ก็คือก็จะมีบุตรหลานบริวารด้วยกันก็จะได้รับการอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่ที่มีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมนะมาให้ลาภผลลาภลอยฟลุกๆให้ชีวิตมาเป็นกองเชียร์สนับสนุน การงานก็ทำต่อไปด้วยความมุ่งมั่นนะงานนี้ทำมายาวนานมีพลังในการติดต่อค้าขาย การติดต่อเจรจางานออนไลน์ ก็ใช้ ความ สติปัญญาความสามารถมีความมั่นคงกับ ที่อยู่อาศัยครอบครัวก็ได้พบคู่ที่มีอายุมากกว่านะมาสนับสนุนมีบุญเก่าค่ะ มีสิ่งแลกเปลี่ยนให้กับคนไกลนะคนไกลคนนี้เป็นบุคคลที่เก่งมีความสามารถเป็นเศรษฐีค่ะเงินมาต่อเงินกันนะคะ ก็ พบกับชีวิตที่มั่นคงนะถ้ารวยมากพอแล้ว ก็พอใจและพอเพียงแล้วก็จะได้ร่วมใช้ชีวิตสมถะร่วมกับคนรักนะได้คู่ที่ มีสติปัญญาความสามารถนะได้เจอคู่ที่ผ่านประสบการณ์ชีวิตนะก็มาสนับสนุนนะได้คู่ที่ เป็นบุคคลที่มาให้การเงินและทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการนะคะกับตนเองที่การมีครอบครัว ก็ดีกว่าอยู่เป็นโสดนะคะ ประสบความสำเร็จกับการมีคู่เป็นเศรษฐีค่ะ คำแนะนำให้ชาลีแองเจิลสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ กับชีวิต การติดต่อก็ได้รับ การสนับสนุนจาก คู่ค้านะคะ ที่เริ่มสิ่งใดแล้วลงมือทำนะคะ ด้วยความสุข สงบสันติเกิดขึ้นที่ตนเองนะคะ ความวุ่นวายก็จะจบสิ้นไปนะคะ พอใจในสิ่งที่มีนะคะ ความสุขสงบมาเยือนอยู่ที่ตนเองนะคะไม่ใช่ที่ใคร พรีเซนต์เปิดเผยตนเองออกมานะคะใช้แสงออกมาให้เจิดจรัสนะคะกับการที่ได้รับการอุปถัมภ์ กับการงานกับคู่ค้านะคะยศศักดิ์ตำแหน่งนี้ก็มั่นคงกับงานเก่าที่ทำมายาวนานงานออนไลน์ การได้พบคู่กับ คู่ทางไกลนี่ก็ ทำให้ชีวิต ได้รับการอุปถัมภ์ มีชีวิตที่สุขสะดวกสบายเพราะยังมีบุญเก่านะคะได้คู่ มีความมั่นคงทางฐานะค่ะ เปิดเผยตนเองออกมาแล้วนะคะลิลี่สิ่งเก่าๆก็ปล่อยวางนะคะ ไม่ไปยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งเก่าๆค่ะ ขึ้นสู่ ที่สูงร่วงลงมาสู่ที่พื้นกระหนวุ่นวายกับหลักแหล่งที่อยู่อาศัยนะคะก็ขึ้นใหม่ วันรุ่งพรุ่งนี้มีเสมอนะคะคิดบวกโลกสวยเข้าไว้ค่ะ Power มีพละกำลังนะคะอย่าให้ใครมาทำร้ายนะคะมีประสบการณ์ชีวิตผ่านร้อนหนาวมานะคะจากที่เป็นคนที่ หงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายนะคะทะเลาะกับตนเองไม่ทะเลาะกับใครนะคะเนี่ยวิตกกังวลคิดแต่เรื่องที่ไม่ดีก็จบสิ้นไปมาคิดบวกโลกสวยตั้งต้นชีวิตใหม่กับคนรักกับความพอที่มีแล้วก็ มีความเข้มแข็งทั้งกายจิตและวิญญาณต่อไปค่ะ โชคดีจากการมีคู่ค่ะ